10,000 บาทจะเป็นของคนทั้ง 5 คน คนแรกแอดมินหมุน
อาจารย์กำลังจับขึ้นมาแล้วนะคะ 10,000 บาทนะที่ได้รางวัลท่านแรกนะคะ ได้แก่ คุณพิมพ์ ปะคโยขจรกิจ อาจารย์โทรไปหานะคะคุณพิมพ์นะคะ กติกาถ้าไม่รับ3 ครั้ง จับใหม่ เราก็ลุ้นกันว่าเขาจะรับหรือเปล่านะคะถ้าคุณพิมพ์ดูรายการสดอยู่ต้องรีบรับโทรศัพท์เลยนะคะ ต้องให้จบก่อนต้องให้จบก่อน
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณพิมพ์หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
โทรจากบ้านมหามนตรานะคะ
อ๋อค่ะ
คุณพิมพ์บูชาวัตถุมงคลจากบ้านมหามนตราไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณพิมพ์บูชาอะไรไปคะ
บูชา มหาหวานค่ะ
ตะกรุดมนตรามหาหวานใช่ไหมคะยินดีด้วยนะคะคุณพิมพ์เป็นผู้โชคดีได้รับเงินสด 10,000 บาทนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์ถ่ายทอดสดนะคะแล้วอาจารย์ก็โทรศัพท์นะคะเปิด speaker นะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณพิมพ์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อไปนะคะเพื่อนัดกันมารับรางวัลนะคะคุณพิมพ์นะคะ
ค่ะค่ะ
โอเคนะคะสวัสดีนะคะยินดีด้วยนะคะ คุณสุนิสา ทุ่งไทยสงฆ์ค่ะอยู่ในงานไหมคะ ไม่มาอีกแล้ว <laughs> มีคนบ่นว่าทำไมไม่มาเนี่ยเฮ้ย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณสุนิสาคะโทรจากบ้านมหามนตรานะคะ
อ๋อค่ะ
คุณสุนิสานามสกุลอะไรคะ
ช่วงไทยสงฆ์ค่ะ
ค่ะคุณสุนิสาคะตอนนี้อาจารย์จับรางวัลนะคะเงินสดนะคะ 10,000 บาทคุณสุนิสาเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลนะคะ
จริงเหรอคะ
ตอนนี้อาจารย์ถ่ายทอดสดแล้วอาจารย์ก็เปิด speaker อยู่ด้วยนะมีทุกคนรอฟังอยู่นะคะคุณสุนิสารู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้โหไม่คิดว่าจะเป็นตัวเองจริงๆได้จริงๆเหรอคะ
จริงๆค่ะ <laughs> จริงๆนะคะที่อาจารย์กวินพูดนะคะคุณสุนิสาบูชาอะไรไปคะ
อ๋อเป็น จิ้งจกอะค่ะ
อ๋อพญาจิ้งจกใช่ไหมคะทวีทรัพย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อไปเพื่อนัดกันรับรางวัลนะคะ ได้แก่ แทน ลุ้นนะคะ คุณกฤชนิภาคงถาวรค่ะ <laughs> ชื่อคุณ คนนี้จับรางวัลบ่อยนะคะ มาไหมคะคุณกฤชนิภาคงถาวรนะคะ
พ่อ อืม อืมอืม
ค่ะ
คุณกฤชนิภาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นามสกุลอะไรคะ
คงถาวรค่ะ
หนูดูถ่ายทอดสดอยู่หรือเปล่า
ดูอยู่ค่ะ
น้ำเสียงดีใจมาเลยนะคะ แสดงว่ารู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราได้รางวัล 10,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
โอ้โหนะคะรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากค่ะนั่งวนกันอยู่ตรงบ้านเลยค่ะ
หนูบูชาอะไรไปคะ
หนูบูชาน้องบอกรักไปค่ะแล้วก็เป็น มี พายกระบุงกลวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนะคะบูชาน้ำมันดอกรักก็ไปกับบุงโกยนะคะ
อืม
ใช่
เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อนัดวันมารับรางวัลนะคะน้อง
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอยากบอกคนอื่นๆไหมคะว่าอาจารย์แจกจริงหรือเปล่า
แข่งจริงค่ะ
โอเคยินดีด้วย
จะดีใจมากค่ะ
ยินดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บางคนมีชื่อหลายใบนะคะเพราะว่าบูชาคุณคนเยอะมากอันนี้แบนๆไหมคะ คนในงานหรือเปล่าคะ คุณณภัทรค่ะ คุณณภัทรแจ็คซี่มีค่ะ10,000 บาท น้องอีฟเชียร์อยู่ เขาถามว่าพี่ได้หรือหนูได้คะอ่ะคุณณภัทรนะคะเพื่อความ
อ่ะ
ชัวร์นะช่วยทวนเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้หน่อยนะคะว่าเบอร์อะไร
099-096-4265
ถูกต้องค่ะ 10,000 บาท
มาเชิญเชิญ
เชิญค่ะ
มันอะไร
ดีใจยิ่งกว่าคนได้อีกนะคะ
อ่ะ จ้ะ
ได้100,000ลุ้นต่อไหมคะลุ้นต่อค่ะบูชาอะไรไปบ้างถามหน่อย เยอะค่ะ หลายอย่างนี่ห้อยที่คอนี่โอ้โหเป็น้พวงเลยนะคะ
โอ
ธรรมดานะคะคนเขาของแรงนะคะ เอานี่จับรางวัลได้โอ้โหนะคะยินดีด้วยนะคะ
สาธุสาธุน้ำรวยนะลูกนะ
ขึ้นอยู่กับดวงแล้วนะคะ อาจารย์องค์ก็ล้วงเต็มที่นะคะแบบว่า อุ๊ยอันนี้พันไม่ค่อยดีรู้สิของใครนะคะ
ติดนิ้วมา
10,000สุดท้ายค่ะจะเป็นของใครค่ะ คุณปองหทัยเวสยานนท์ค่ะ อยู่ไหนคะ แก๊งเดียวกันเลยอะ
อ่า อ๋อ
อะไรกันน่ะ เดี๋ยวนะคะ คุณปองหทัยนะคะขอทวนเบอร์โทรนิดนึงว่าเบอร์โทรอะไรที่ให้ไว้ค่ะ
0813404648
ถูกต้องค่ะคุณปองหทัยค่ะ อ่ะรับรางวัลก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์นะคะ 10,000 บาทค่ะ รู้สึกยังไงบ้าง ดีใจค่ะ คิดไหมว่าจะเป็นชื่อเรา คิดค่ะ ไม่ค่อยมีดวง ไม่ค่อยมีดวงแล้วปกติไม่ค่อยมีดวงแล้ววันนี้มีดวงที่บูชาอะไรไปคะ หลายอย่างมีตะกรุดที่เห็นนี่เลยนะคะที่ใส่มาตะกรุดมหาวันเงินล้านจ้ะนะคะก็ได้เงินเลยก็จี้โอมหน้ากากทองคำเมื่อวานก็จะฉลากใช่ไหมคะก็จับได้ไปโชคดีมากนะคะมีอื่นอีกไหมคะมีอ๋อกำไรมนตราคะนะคะหลายอย่างเลยนะคะเป็นไงบ้างคะดีใจไหมคะดีใจค่ะ ดีใจนะคะดีใจแบบเรียบร้อยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะปรบมือเลยค่ะ
1 2 3 4 และ 5
มาแล้วนะคะ เอาละค่ะ
คนในงานเลยอ่ะ
รอเป็นแบนอย่างนี้ในงานก็ต้องหยอดแบนๆ
เออเนาะ
เพราะว่าตู้จะหยอดยากในงานต้องหยอดแบนๆ ใช่หรือเปล่านะคะ คุณอัมพา คุณอัมพาใจฟังนะคะที่ได้รางวัล 10,000 ไปเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณอัมพาต้องเลือกรางวัลเดียวจะเอารางวัลไหนคะ โอ้ยโชคดีมากเลยอะ คิดว่าได้ 10,000 แล้วจะได้อีกคิดไหม คิดอยู่ในใจอยู่ มีแผนไหมว่าจะเอาเงินไปทำอะไรดี อ๋อยังไม่รู้เลย แล้วนี่เดี๋ยว 100,000 จะคิดอีกไหม คิดต่อใช่ไหม ยินดีด้วยปรบมือเลยค่ะ อ่ะหมุนยังหมุนเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9หยุด
9 รอบ เดี๋ยวเราช่วยกันนับให้อาจารย์โอมจับดีไหมคะ นับให้อาจารย์โอมจับดีไหมคะนับ1 ถึง 3นะคะเริ่มค่ะ1 2 3มาแล้วค่ะ
เฮ้ยแบนด้วย
แบนหรือเปล่าอ่ะแบนหรือเปล่า ผู้ที่รับรางวัล 100,000 บาทค่ะ ได้แก่ คุณรุ่งทิพย์ผลทองค่ะ ที่โทรหาเมื่อกี้นี้คุณรุ่งทิพย์ ได้100,000 บาท
โห
เขาบูชาวัตถุมงคลเยอะมากเขามีคูปองเยอะมาก นะคะ ดูอยู่แน่นอน
บ่อยๆคุ้นๆ
แต่จำชื่อได้ในจุดเทียนทุกเดือนบูชาวัตถุมงคลเยอะมาก
นี่เป็นเสียงแห่งความดีใจ
เอาร้องไห้นะ
คุณลุงทิพย์ดูรายการอยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ดีใจสุดๆนี่ก็ได้10,000อีก
เพราะว่าเมื่อกี้ได้ 10,000 แล้วทีนี้เนี่ยอาจารย์ต้องให้หนึ่งท่านเนี่ยได้รางวัลแค่หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณลุงทิพย์จะเลือกรางวัลไหนคะ
อ้าวเอา100,000ไหมคะ
อ๋อนะคะต้องให้ยืนยันก่อนนะว่าเลือก100,000ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณลุงทิพย์ได้เราจับได้อีกนะโชคดีมากๆเลยนะเมื่อเช้าจุดเทียนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไอ้ฐานจิตป่ะคะตอนที่อาจารย์จุดเทียน
ค่ะอธิษฐานค่ะ
อธิษฐานนะคะก็ยินดีด้วยเดี๋ยวนัดวันมารับเงินกันนะคะ